Exclusive.
ค่ะช่วง Navy Insider มาแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมลงเรือนะคะ ไปพูดคุยกับนายทหารเรือซึ่งเป็นนาวาสถาปัตย์ในการออกแบบเรือนะคะ ซึ่งเป็นเรือตามโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า กันค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปลงเรือกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมลงมาที่เรือต่อเก้าหนึ่งค่ะซึ่งถือว่าเป็นเรือที่เป็นต้นกำเนิดแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในกิจการต่อเรือของกองทัพเรือนะคะ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือเรือลำนี้เป็นเรือลำแรกนะคะที่ต่อตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเรานะคะแล้ววันนี้นะคะกองทัพเรือโดยกรมอู่ทหารเรือนะคะได้เดินมาหลายก้าวหลายก้าวนะคะในการที่จะต่อเรือเองนะคะณวันนี้นะคะจากลำนี้ลำแรกนะคะ เรามีเรือที่ต่อเองแล้วถึง สิบห้า ลำนะคะ แต่ว่าแน่นอนนะคะ เราก็จะต่อไปเรือลำใหญ่มากขึ้นกว่านี้อีกค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มีโอกาสดีนะคะ ที่จะได้พูดคุยกับนาวาสถาปัตย์นะคะคนที่มีส่วนร่วมในการออกแบบเรือในตระกูลเรือตอนี่นะคะซึ่งเป็นเรือโครงการตามพระราชดำริค่ะ เราคุยกับนาวาเอกวิทยาพันธุ์โภคาผู้อำนวยการกองออกแบบต่อเรือกรมอู่ทหารเรือกันค่ะ นี่นะคะเรามาอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เรือตอเก้าหนึ่ง
ครับ
พี่ตุ้ยบอกได้ไหมว่าเรือลำนี้เนี่ยมีความสำคัญยังไงบ้าง
ครับเรือลำนี้นะครับเป็นเรือลำแรกนะครับ
อ่ะ
ตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับถ้าไม่มีเรือลำนี้นะครับเราคงไปไม่ถึงสิบห้าลำ
ค่ะ โอ
นะครั้บเราย้อนกลับไปถึงอดีต
นะคะ ค่ะ
เมื่อสมัยปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสาม
ค่ะ
ที่ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยเสด็จประพาสยุโรปนะครับ
อืม
ท่านเจาะจงไปที่จะไปเยี่ยมชมอู่ต่อเรือที่มีชื่อเสียงของเยอรมัน
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นอู่ต่อเรือยนต์เร็วความเร็วสูงนะครับ
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ท่านทรงมีพระดำริว่า กองทัพเรือเนี่ยควรจะต่อเรือชนิดนี้ไว้ใช้งาน
อื
นะครับเพราะเนื่องจากว่า
ม
จะสามารถป้องป้องปรามนะครับและป้องกันไอการเข้ามาของอาวุธและก็คนเข้ามาทางทะเลที่จะมาก่อการร้ายในประเทศไทยซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยตอนสมัยก่อนสงครามสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยจะมีคนเข้ามาทางทะเลเพราะฉะนั้นการมีเรือชนิดนี้ก็จะเป็นรั้วทางทะเลนะครับที่สามารถที่จะป้องปรามได้แล้วก็ยังสามารถช่วยเหลือชาวประมงได้อีกด้วยครับ
ค่ะ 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 โอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบแล้วเรือตอเก้าหนึ่งเราเนี่ยก็เหมือนเป็นคุณย่า คุณอะไร
คุณย่าเลยครับต้องเป็นคุณย่าเลย
ให้กำเนิดนะคะเพราะว่าต่อมาเรามีเรือต่อเก้าหนึ่งแล้วก็
ก็ไล่ไปเรื่อยเก้าสิบสอง เก้าสิบสามจนถึงเก้าสิบเก้าใช่ครับ
เก้าสามเก้า เก้าเก้า แล้วจากนั้นที่สำคัญก็คือว่าหลังจากที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยทรงมีพระราชนิสัยวินิจฉัยซึ่งทรงลงไปทดสอบเรือลำนี้
ครับ ทดสอบลำนี้ครับ
ค่ะแล้วจากนั้นก็เลยเป็นที่มาของเรือในชุดต่อเก้าเก้าหนึ่งยังไงคะ
ครับ โอ้ยังยังไม่ยังไม่เป็นเก้าหนึ่งครับตอนนั้นท่านลงลำนี้ลำลำแรกเลยที่ที่เสร็จใหม่ๆเลยนะครับท่านก็ออกทดสอบทดลองเรือท่านก็มายืนอยู่อ่าประทับอยู่ท้ายท้ายเรือ
ยังเหรอฮะ อืม ค่ะใช่หัวหิน อ่า ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มองพลิ้วน้ำที่ออกไปทางท้าย
ฮะ
ท่านเห็นมันแปลกๆพลิ้วน้ำเนี่ยมันดูใกล้ๆเกินไป
ฮะ ฮะ
ท่านก็บอกว่ามีความผิดปกติ อะไรสักอย่างหรือเปล่าเกี่ยวกับใบจักร
อื
อ่าจากการไปตรวจสอบปรากฏว่าพิชใบจักรเนี่ย
ม ค่ะ
น้อยไป น้อยไปมันทำให้ทำให้อ่าใบจักรเนี่ยหมุนเร็ว
อ๋อ ค่ะ
และแต่เครื่องเนี่ยทำงานเกินรอบ
อืม
เรือก็ไม่วิ่ง
อือฮึ
นะเขาก็เลยไปทำปรับพิชใบจักรแล้วออกทดลองใหม่ได้มาเกือบสองน็อต
โอ
ถึงสองน็อตเลยครับแล้วก็ท่านก็ไปประทับบริเวณหัวเรืออีก
้ ค่ะ ค่ะ
ตอนทดทดลองเรือนะครับก็คลื่นก็ตีขึ้นมาบนบนบนเรือแล้วก็เปียกคนบนเรือหมดเลย
อ๋อฮะ
ท่านก็เลย รับสั่งว่าจะต้องติดสเปรย์เร็วเพื่อเป็นการกระจายคลื่นให้มันตกลงกับที่พื้นอีก
อ๋อ ค่ะ
นี่ก็เป็นสองข้อในคำแนะนำของพระองค์ท่านนะครับครับ
ค่ะ อ๋อแล้วจากนั้นก็คือไปปรับในเรือ
ก็ไปปรับก็ปรับเรือเรือลำนี้เลยครับติดเลยครับติดสเปรย์เร็วเลยครับแล้วก็ใบจักรนี้ก็ปรับเรียบร้อย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ครับก็ได้เพิ่มมาอีกสองน็อตครับ
อ๋อท่านมาประทับยืนประมาณแถวแถวนี้ใช่ไหมฮะโอ้โห
ใช่เลยครับใช่เลยครับใช่ครับ
ตายนั้นแต่เราขอว่านิดนึงนะคะโอ้นะคะเพราะฉะนั้นเอาแล้วพัฒนาการต่อมาสู่ชุดเรือต่อเก้าเก้าเก้าหนึ่งนี่เป็นยังไงฮะ
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวนะฮะพอเก้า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 หนึ่งเสร็จนะครับจะมีพัฒนาการเป็นเก้าสองนะครับก็มีการเพราะลำแรกเนี่ยมันย่อมมีข้อผิดพลาดในเรื่องของน้ำหนักเรืออาจจะมากเกินไปความเร็วอาจจะได้ไม่ไปตามที่กำหนดเรากำหนดไว้ประมาณยี่สิบห้าน็อตได้แค่ยี่สิบสอง
อ่าฮะ อ๋อจากอันนี้ก่อน ค่ะ อ่า ฮะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เลย มีการขยายความยาวเรือขึ้นอีก
ค่ะ
ลำนี้ยาวสามสิบเอ็ดเมตร
อ่าฮะ
นะฮะลำเก้าสองยาวสามสิบสี่เมตรเพิ่มความยาวไป้สามเมตรนะครับแล้วก็แล้วก็แก้ไขรูปทรงตัวเรือใหม่นะครับให้เป็นลักษณะเรือกึ่งเรือเร็ว
โอ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเดิมเดิมที body ของเรือเก้าสิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นเรือเขาเรียก displacement hull คือเรือท้องกลม
อ๋อ
นะครับอาจจะความเร็วน้อยเขาเลยปรับใหม่แล้วก็ส่งไป
ค่ะ
tank test ที่ต่างประเทศใหม่
ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้มาเป็นเรือเก้าต่อเก้าสิบสอง
โอ
นะครับเก้าสิบสอง
้ อ้าวแล้วแล้วตอนไหนที่ที่ไปเข้าเฝ้าในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วท่านทรงมีพระราชวินิจฉัยเนี่ยนะคะ
อ๋ออันนั้นเป็นเรือต่อเก้าเก้าหนึ่ง เรือเก้าเก้าหนึ่งครับหลังจากที่เราสร้างเรือต่อเก้าสิบเก้าแล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นมาตั้งสิบห้าปีนะครับ
ค่ะ
กองทัพเรือก็ไม่ยังไม่ได้พัฒนาเรือต่อจากชุดเรือต่อเก้าลำนี้อีกเลยนะครับจนจนมีอยู่ครั้งหนึ่งประมาณปี
อ่า ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ท่านได้มีพระราชกระแส รับสั่งกับผู้บังคับหมู่เรือและขานะครับเกี่ยวกับ เรือของกองทัพเรือเนี่ยนะครับว่าความว่าเรือรบขนาดใหญ่มีราคาแพงมีค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติงานสูงกองทัพเรือจึงควรใช้เรือที่มีขนาดเหมาะสมและสามารถต่อได้เอง
ค่ะ
เมื่อต่อเรือต่อเก้าหนึ่งได้แล้วก็ควรขยายขนาดให้ใหญ่ขึ้นและสร้างเพิ่มเติมนี่นะครับเป็นที่มาขอืงชุดเก้าเก้าหนึ่ง
อ ม ค่ะ
ตรงนี้แหละครับ
โอ
นะครับแล้วท่าน้ก็ได้พูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ค่ะ
ในวันที่ห้าธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับเกี่ยวกับเรื่องความพอเพียงนะครับว่ากองทัพทำอะไรพอเพียงหลายอย่าง
อืม
เรือต่อเก้าหนึ่งนี่ก็พอเพียงเนี่ยครับอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของกองทัพเรือได้ได้ทำโครงการ
ค่ะ
เรือตรวจการใกล้ฝั่งเฉลิมพระชนมพรรษาแปดสิบพรรษาในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบก็เป็นที่มาของเรือต่อเก้าเก้าหนึ่งเลยครับ
ก็ เก้าเก้าหนึ่งนี่นะคะ
ครับ
เอ่อ ที่แตกต่างคืออะไรนอกจากขนาดความยาวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
จากอย่างเท่าไหร่นะคะพี่
จาก จากเรือต่อเก้าเก้าในสามสิบสี่เมตรนะครับขยายอีก
อ่าฮะ
สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรือต่อเก้าเก้าหนึ่งยาวประมาณ
อ่าฮะ
สามสิบแปดจุดเจ็ด เมตร
อืม
ครับขยาความกว้างก็ขยายด้วยครับ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็
ค่ะความเร็วด้วย
ความเร็วด้วยครับจากเดิมยี่สิบ
อ๋อ
ยี่สิบห้า นอตกลายเป็นประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นอตครับ
ค่ะ
ครับในเรือต่อเก้าเก้าหนึ่งครับ
ค่ะ แล้วตอนที่เราเข้าเฝ้าตอนนั้นเห็นว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยทรง
ครับ
ทรง พอพระทัยมากในการพัฒนาของกองทัพเรือยังไงบ้างฮะ
ครับก็ก็มันมีการเข้าเฝ้าอยู่สองครั้งนะครับในครั้งแรกเนี่ยก็คืออีกทีมงานหนึ่งที่ที่เป็นผู้ออกแบบเบื้องต้นนะครับก็จะจัดจัดจัดแบบถวายขอคำวินิจฉัยจากท่านก็คือมีด้วยแบบลายเส้นตัวเรือแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การจัดส่วนต่างๆของเรือนะครับ
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยท่านก็ให้ข้อคิดในหลายหลายๆด้านอย่างเช่น รูปร่างขนาดน้ำหนักนะครับการกินน้ำมันเชื้อเพลิงเพราะการกินน้ำมันเชื้อเพลิงนี่มีผลกับเรือนะครับเพราะว่าถ้าเกิดน้ำมันเชื้อเพลิง ทางทางท้ายหมดไป
ค่ะ
ท้ายท้ายก็จะลอยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรือที่เป็นเรือเร็วเนี่ยมันควรจะต้องมีท้ายเนี่ยจมมากกว่าหัวเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ระวังในเรื่องของการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงท่าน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 ให้ถึงข้นาดนั้นเลย
อืม ค่ะ โอ ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของการออกแบบที่ให้เรือเนี่ยมีการใช้งานที่ยาวนานแล้วก็มีสมรรถนะสูงสุด นะครับแล้วก็ท่านให้ได้ข้อคิดนะจากประสบการณ์ที่ที่ท่านได้ได้ได้ทรงเรือใบ
ค่ะ
นะครับท่านเห็นว่าเรือที่นำมาให้ทอดพระเนตรในวันนั้นเนี่ยจะเป็นรูปทรงเป็นเหมือนกับเรือ planing hull หรือเรือเร็ว เร็วเร็วจนเกินไปนะครับซึ่งวิ่งในน้ำนิ่งเนี่ยจะดีแต่ถ้าวิ่งในทะเลมีคลื่นเนี่ยนะครับความเร็วจะตกลงและไปได้ไม่ถึงครึ่งที่ตามที่เราตั้งเป้าไว้นะครับแล้วก็จากประสบการณ์ในเรือใบเนี่ยท่านก็บอกว่า
ค่ะ
เรือท้องแบนเนี่ยนะครับจะวิ่งได้ได้ดีนะแต่จะมีการแรงกระแทกจากคลื่นเนี่ยค่อนข้างรุนแรงและอันตรายเรือท้องกลมเนี่ยจะช่วยในการทรงตัว
ค่ะ โอ
โอ้ท่านท่านอ้ธิบายละเอียดมากแล้วก็ให้เรามาปรับแก้แบบอยู่สอง สอง สองข้อนะครับก็คือให้ติดสเปรย์เร็วบริเวณหัวเรือด้วยนะครับแล้วก็ทางท้ายเรือที่มีลักษณะ
ค่ะ ค่ะอืม
แบนราบเนี่ยท่านก็ให้ให้ไปปรับใหม่เป็นกลมและมนเพื่อจะช่วยในการทรงตัวตรงนี้ด้วยนะครับ
อืม อุ๊ย ในฐานะที่ร่วมเข้าเฝ้าณเวลานั้นเนี่ย ความรู้สึกเราเป็นไงเมื่อโหเห็นพระอัจฉริยภาพของพระองค์ณเวลานั้นน่ะ
โอ้เราเราเรียนมาโดยตรงนะครับเรายังเราเรา
อ่าๆๆ
เรายังไม่ไม่คาดคิดเลยครับว่าโอ้ท่านศึกษาขนาดนี้
อืม
ท่านท่านเอาเวลาที่ไหนไปศึกษานะครับนะเพราะว่าท่านมีตั้งหลายโครงการนะครับโครงการพระราชดำริทั้งทั้งฝนฟ้าน้ำหลายๆอย่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วท่านยังมาใส่ใส่ใจทางด้านการทรงตัวของเรือการออกแบบนะครับก็ตกใจมากครับที่แรกตกใจมากแต่เราก็ เราก็เข้าใจครับว่า เพราะท่านต้องดูแลพวกเรานะครับดูแลประชาประชาชนดูแลกองทัพเพราะนั้น
อ่าฮะ อืม
ท่านก็ต้องศึกษาอย่าง อย่างถ่องแท้ถึงว่าถึงจะมาส่ง ส่งให้คำวินิจฉัยกับเราได้
โอ้โหอย่างนี้เนี่ยเราก็ยิ่งทำงานอย่างนี้เราก็ยิ่งภูมิใจใหญ่นะพี่ว่าโอ้โหได้
ภูมิใจครับภูมิใจครับ
สนองพระราชดำริของพระองค์ท่านนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
เออแล้วแต่อยากทราบว่าคำว่านาวาสถาปัตย์เนี่ยคือทำไมเราถึงใช้คำนี้ฮะ
ครับเออถ้าเกิดใช้สถาปัตย์อย่างเดียวมันก็เหมือนกับ
ว่าแบบอ่าอาคาร
อาคารอะไรเงี้ยนะครับคำว่านาวสถาปัตย์ก็คือ
อ่า ก็เรือ
เหมือนกับการออกแบบเรือนะครับเลยใช้คำว่านาวาซะ
ค่ะ ก็คือมาจากอะไรนะนา
ครับ
Naval Architecture
Naval Architecture ครับ
อืม
ครับภาษาคณะที่เรียนเนี่ยนะครับเป็นอันนี้ครับ
ค่ะ กองทัพเรือเรามีนาวาสถาปัตย์เอ่อจำนวนแค่ไหนตอนนี้ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันเนี่ยฮะ
ตอนนี้ผมว่าน่าจะเกินน่าจะเกินน่าจะเกินยี่สิบคนแล้วครับครับเพราะว่าตอนสมัยก่อนเนี่ยมีการส่งไปศึกษาต่อค่อนข้างน้อยมีจำนวนนวลน้อยมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในปัจจุบันเนี่ยเราเราเราเห็นว่าในอดีตเนี่ยเราค่อนข้างมีน้อยเราเลยส่ง น้องๆนะครับไปเรียนต่อทางด้านปริญญาโทปริญญาเอกนะครับซึ่งตอนนี้ก็ผมว่าน่าจะร่วมยี่สิบคนได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สำหรับพี่ตุ้ยนี่ไปเรียนด้านนี้มาที่ที่ไหนฮะ
ผมไปเรียนที่ที่ที่สหรัฐอเมริกาครับครับเวลาสองปีครับในระดับปริญญาโทครับ
อืม ค่ะโอ้แล้วตอนนั้นแรงบันดาลใจยังไงแบบว่าอยากออกแบบต่อเรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ คือมันเป็นความคิดตั้งแต่สมัยเรียนโรงเรียนในเรือนะครับเราได้เรียนวิชาต่อเรือเนี่ยแค่วิชาสองวิชาเรามีความคิดว่าเอ๊ะมันมันน้อยเกินไปเราอยากจะเรียนรู้ให้มากกว่านี้แล้วเรามองเห็นว่ากองทัพเรือเนี่ยเรามีนาวาสถาปัตย์น้อยนะครับเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะพัฒนากองทัพเรือด้วยก็เลยตัดสินใจไปเรียนครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้นะคะแล้วณวันนี้เนี่ยในหลวงรัชกาลที่เก้าได้เขาเรียกว่าท่านพระองค์ได้ปูทางให้เราเดินสู่การต่อเรือที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเราก็มีแผนในการต่อเรือขนาดใหญ่ยังไงบ้างฮะ
ใช่ครับตอนนี้ทางกองทัพเรือได้ว่าจ้างบริษัทเดวูชิพบิลดิ้งนะครับ
ค่ะ
เกาหลีนะครับทำการต่อเรือฟริเกตสมรรถนะสูงนะครับ
ค่ะ
นะหลักการเราเราเราตั้งไว้สองลำนะครับคือลำแรกเนี่ยเราจะต่อที่ประเทศของผู้ผลิตก็คือเกาหลีลำที่สองเนี่ยเรามีความคิดอยู่แล้วว่าเราจะ
ที่เกาหลีอ่า
เข้ามาต่อในประเทศไทยโดยเราได้ส่งปัจจุบันนี้เราส่งข้าราชการนะครับไป
ค่ะ ไป
รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับเป็นจำนวนโอ้หลายสิบท่านแล้วครับนะครับตอนนี้ก็ยังศึกษากันอยู่แล้วก็ยังส่งต่อไปต่อต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะนำพวกที่ไปศึกษาหรือรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีเนี้ย
เทคโนโลยีอ่า ค่ะ ค่ะ
กลับมามาสร้างเรือลำที่สองอ่าด้วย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 ตนเองครับซึ่งก็เป็นการพึ่งพาตัวเองด้วย
ค่ะ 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 เรือฟริเกตสมรรถนะสูงที่เราต่อจากเกาหลีเนี่ยคาดว่าจะเสร็จเมื่อไหร่คะ
คิดว่าน่าจะเป็นปีปีหน้านะครับปลายปีหน้านะครับคาดว่าจะเสร็จ
ปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบอืม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วจากนั้นการต่อเรือลำที่สองที่เราจะต่อเองก็สามารถต่อ ดำเนินการได้เลยไหมฮะ ก่อนหน้านี้เราต่อเรือตรวจการไกลฝั่งด้วยฮะ
ใช่ครับใช่ครับสำเร็จไปลำแรกแล้วครับคือเรือหลวงกระบี่ครับ
คือ กระบี่นะคะ
ครับลำที่สองตอนนี้กำลังดำเนินการต่ออยู่ครับ
เรือเรือนั้นเป็นกระบี่แล้วเรือลำนี้ชื่ออะไรเรือ
ลำนี้ชื่อเรือหลวงตรังครับ
ออพีเรือลำสอง อ๋อเรือหลวงตรัง
ตรังครับครับครับไปทาง
ก็คือเป็นชื่อจังหวัดทางภาคใต้อ๋อ
ทางภาคใต้ใช่ครับ
เป็นหมู่เรือ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมแบบว่าสงสัยว่าพี่พี่ตุ้ยแล้วเรือดำน้ำเนี่ยเราจะต่อเองได้ไหม
บางครั้งเนี่ยเราเราทำงานเราเหน็ดเหนื่อยเราค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยนะมากแล้วก็เวลาที่เรามีอยู่เนี่ยค่อนข้างจำกัดเราก็มานั่งคิดในใจว่าเราออกแบบเพื่อใคร เราออกแบบเพื่อพ่อของเรานะครับทำให้เราเกิดกำลังใจเพราะว่าเราทำแค่โครงการเดียวเองนะครับถูกไหมครับแค่เรือตอเก้าเก้าหนึ่งแต่ท่านทำไม่รู้กี่โครงการ
อืม ค่ะ อ่า อ่าฮะ
นะครับท่านยังไม่เหน็ดเหนื่อยเลยนะครับก็ก็คือทำให้เราเนี่ยมีมีมีแรงมีแรงมีฮึดสู้
ค่ะ
นะครับที่จะทำโครงการให้สำเร็จลุล่วงไป
Exclusive.